1 ปีจะเข้ามาครั้งเดียวนะครับ 35,000 บาท ข้างในมีอะไรนะครับ มาดูกันเลยนะครับ 35,000 บาทนะครับ 1 ปีนะครับ จะได้มาแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาลุ้นกันเลยนะครับว่า 35,000 คืออะไร 1 นาทีรู้กันนะครับเพื่อนๆหายากมากๆเลยนะครับ กว่าจะได้มานะครับ ต้องงอนง้อลูกค้าเป็นอย่างมากนะครับ100 ใบเรียงเลขแบบนี้นะครับ100 ใบเรียงเลขแบบนี้นะครับ 35,000 บาทคืออะไรใช่ไหมครับ ห่อกันมาอย่างดีแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ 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 ห้ามพับห้ามยับนะครับ ฉีกกันแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆทันเวลาครับทันเวลา นี่ครับเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ35,000 บาทนะครับ ใครเห็นเป็นท่านแรกก็จะได้เปรียบไปเลยนะครับ ก็จะได้เปรียบไปเลยนะครับ นาทีสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆจะรู้แล้วว่าทำไม100 ใบเรียงเลข 35,000ใช่ไหมนะครับ นี่ครับ นาทีนี้รู้กันเลยนะครับ ลายน้ำนะครับ สมเด็จย่าครับเพื่อนๆลายน้ำนะครับ สมเด็จย่าครับ ซูมยังไงดี <laughs> ย้อนแสง นี่ครับลายน้ำสมเด็จย่านะครับเพื่อนๆ35,000 บาท100 ใบเรียงเลขครับ สนใจด่วนนะครับ มีท่านเดียวเท่านั้นนะครับ ที่สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ